สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะคะ มากับหัวข้อสายแบบ อยากให้รักของเรามาเป็นมากกว่าที่มันเป็นอยู่ มากกว่าเพื่อน มากกว่าคนคุย มากกว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจนว่าในช่วงนี้มันจะได้เป็นมากกว่าที่มันเป็นอยู่ไหมจะได้พัฒนาหรือเปล่านะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ แล้วก็อาจจะเจาะเน้นลึกไปถึงแบบว่าสถานะเพื่อนกันมากกว่าสถานะอื่นหน่อยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ อันนี้กองที่1นะกองที่2กองที่3คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า1 2 3นะคะ เอาละค่ะมาถึงกองที่1นะคะว่าเขาคนนั้นที่เรานึกถึงที่เราคิดถึงอยู่เนี่ย มันจะอยากจะรู้ว่าเราจะได้เป็นมากกว่า ในสถานะที่เราเป็นอยู่ไหมมากกว่าเพื่อน มากกว่าคนคุยมากกว่าสถานะไม่ชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ในช่วงนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะเอามาดูความคิดของเขาก่อนว่าเขารู้ไหมว่าเราอะรู้สึกยังไงกับเขาหรือต้องการลักษณะความสัมพันธ์ในแบบไหน มาดูความคิดเขาว่าเขารู้หรือเปล่านะ ขอ5ใบค่ะเขาคนนั้นที่คนกองที่1นึกถึงเนี่ยเขารู้ไหม ฉันรู้สึกว่าเขาก็เล่นเกมเป็นนะเขาก็รู้นะไม่ใช่ว่าไม่รู้นะ รู้แต่ว่าหนึ่ง เขาก็ยังไม่อยากที่จะ มีพันธะผูกพันหรือมีสถานะชัดเจนกับเราขนาดนั้น เขาก็มีเราอยู่เขาก็แฮปปี้นะมีความสุขนะเขาอยากให้มันเป็นในแบบที่มันเป็นอยู่เนี่ยแหละ ในที่นี้บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากต้องการความยุ่งยากในการปรับตัวในการคบหาการที่เป็นแฟนกันบางทีมันต้อง take care กันเยอะตลอด24ชั่วโมงมันดูเหนื่อยมันดูน่าเบื่อแล้วก็อาจจะต้องมีอะไรการปรับจูนกันอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมแต่ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณรู้สึกยังไงเขารู้แล้วเขาก็รู้ว่าคุณพยายามด้วย คุณก็พยายามแต่เขาก็มีจุดดื้อของเขาว่าที่เขาจะไม่ยอมคุณน่ะณตอนนี้นะอันนี้เป็นอารมณ์ณตอนนี้นะว่าจะไม่ยอมว่าจะเป็นมากกว่านี้หรือจะพัฒนามากกว่านี้แต่ถามว่ายังอ้อยยังอ่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไหมก็ยังคงอ้อยแล้วก็อ่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแต่รู้ทั้งรู้นะ ว่าคุณอยากได้สถานะไหนอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนแต่เขาก็มีจุดยืนของเขาว่าเขาต้องการลักษณะแค่เนี้ย เหมือนกิ๊กเหมือนคนคุยเหมือนอารมณ์ประมาณเนี้ยก็คือมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันแต่อาจจะไม่ได้ชัดเจน หรืออาจจะไม่ได้มีสถานะอะไรมากมายอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะรู้ทั้งรู้ แล้วก็ บางครั้งเขามีการแกล้งเราหรือว่ามีการแบบว่าพูดจารุนแรงกับเราได้ด้วยนะสำหรับบางคนนะคะที่แบบเหมือนคุยกันแล้วทำไมคุยไม่รู้เรื่องอารมณ์ประมาณนี้เหมือนพูดแล้วว่าทำไมอ่ะ ได้นะคะอันนี้สำหรับบางคนนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แล้ว สำหรับเขาอะจริงๆแล้วในความรู้สึกเขาอะเราสามารถพัฒนาได้ไหมอะความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยมาดูความคิดเขาดีกว่านะว่าเฮ้ย ความสัมพันธ์จริงๆของเราอะมันสามารถมีทิศทางหรือหนทางที่มันจะพัฒนามากกว่าที่เป็นอยู่ได้ไหมมากกว่าเพื่อนมากกว่าคนคุยหรือมากกว่าสถานะไม่ชัดเจนได้ไหมในช่วงนี้ ขอ5ใบค่ะ Empress บางคนให้ระวังดีลกับคนที่เขามีเจ้าของนะจ๊ะ นั่นก็เป็นเหตุผลหลักที่มันไม่สามารถไปไหนได้ก็เพราะว่ามีเจ้าของนะคะกับอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณก็เป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้หญิงที่น่ารักในสายตาเขาอยู่นะ The Death มาเลย <laughs> หนทางเป็นไปได้ไหม The Death มาบอกว่ากักเลยอะว่าปิดทางอะ เพราะว่าหนึ่งคุณอาจจะไปดีลกับใครบางคนที่เขามีใครอยู่ในใจก็ได้หรือมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ที่ทำให้เขาไม่สามารถไปต่อกับคุณได้มากกว่านี้แต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมไพ่เจ้าชู้ออกมาติดกัน2ใบเลยนะจ๊ะมีความเจ้าชู้กรุ้มกริ่มใส่คุณเขารู้สึกดีที่มีคุณอยู่ในชีวิตแต่เขารู้แหละว่ามันเป็นมากกว่านี้ไม่ได้แต่เขาก็ยังอยากที่จะหยิบยื่น ความรู้สึกดีๆ ความหมายเขาเรียกว่าอะไรอะบรรยากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยฟีลดีๆกันแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณนะก็เป็นผู้หญิงที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยมือไปได้นะตอนนี้ก็คืออยากให้คุณอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มีดีในแบบของคุณนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สุดแล้วก็อาจจะไม่สามารถพัฒนาไปได้นะตอนนี้แต่ก็ไม่อยากปล่อยมือเหมือนกันนะจ๊ะอารมณ์ไพ่ประมาณนี้ไม่รู้ว่างงกันหรือเปล่านะ แล้วมาดูดีกว่าว่าแล้วถ้าเราอยากพัฒนาจริงๆในปีนี้ เราจะสามารถมีโอกาสได้พัฒนากับเขามากกว่าที่เป็นอยู่ไหมมาดูนะคะกองที่1ถ้าอยากจะพัฒนาจริงๆในปีนี้ บางคนก็ใน3เดือน6เดือนนี้ก็ได้แล้วแต่ ว่าคนกองที่1จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาได้มากกว่าที่เป็นอยู่ไหมล่ะถ้าให้เวลาเขาอีกอะ ขอ5ใบนี่อาจจะเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรอะความรู้สึกปัจจุบันเนาะอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ เราก็เป็นคนสู้คนนะคะเป็นลูกพระเจ้าตากนะคะก็ยังบอกว่าฟังไพ่แล้วก็ยังแย้งอยู่ว่าไม่จริงหรอกมาดามสำหรับบางคนนะว่ายังไงหนูก็ต้องได้พัฒนายังไงหนูก็ต้องแบบว่ามีโมเมนต์ที่ดีๆมากกว่าที่เป็นอยู่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ฉันก็แบบว่าจะพยายามต่อไปในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกัน เนี่ยใช้ทุกวิธีทางคุณก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเล่นเกมเป็น รู้เหมือนกัน มีความเจ้าชู้ในตัวเล็กๆแต่ว่าไม่ได้ใช้สุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ เน้น เขาเรียกว่าเน้นอะไรนะการเอาอกเอาใจ โอ้ยไพ่แปดถ้วยมาทำไมเนี่ย เหมือนคุณก็พยายามทุกวิถีทางนะคะวันนี้จนถึงสิ้นปีหรือในปีนี้เรารู้สึกว่าคุณพยายามทุกวิถีทาง ทำทุกอย่างทุกทิศทุกทางทำทุกอย่างที่จะทำได้ นอกจากบอกว่าดูแลบุคลิกภายนอกแล้วก็คือการเอาใจใส่การดูแลคุณรู้สึกว่าฉันหยิบยื่นสิ่งดีๆให้มาตลอดแต่ว่ามันยังติดพลังงานด้านลบก็คือยังมีการคิดเยอะยังมีการคิดมากยังมีการฟุ้งซ่านแล้วก็เครียดอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์และจริงๆเหมือนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่สามารถพัฒนาได้อะมันไม่สามารถเป็นไปได้อะก็คือจริงๆเราก็ชั่งใจอยู่แล้วในความเป็นไปได้ของเราบางทีบางคนอาจจะชั่งทุกคืนเลยด้วยซ้ำว่า เป็นได้เป็นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพัฒนาได้พัฒนาไม่ได้เหมือนจริงๆแล้วคุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วแหละว่ามันยากที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะแล้วบางคนน่ะเริ่มมีความคิดที่อยากที่จะปล่อยวางเริ่มมีความคิดที่อยากที่จะหันหลังกับความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันแต่แค่อยากได้อะไรมา confirm อยากได้อะไรมาที่แบบว่า ฟันธงเป๊ะๆว่ามันเป็นไปไม่ได้ทั้งที่จริงในใจเราเห็นอยู่แล้วแหละเรารู้อยู่แล้วแหละหนทางความสัมพันธ์เป็นยังไง แต่เหมือนเรายังอยากที่จะมีความหวังอะยังอยากที่จะไปอะยังอยากที่จะสู้ใจลึกๆก็คืออยากสู้แต่อีกใจนึงก็บอกว่า พักเหอะถอยเหอะ move on เหอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามว่า เราจะมีโอกาสพัฒนาไหมเนื่องจากเป็นดวงโดยรวมนะดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะคะจากหน้าไพ่คือไม่ว่าคุณจะทำยังไงอ่ะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันพัฒนาไม่ได้อ่ะ ไพ่ค่อนข้างที่จะใจร้ายฉะนั้นก็โยนไปให้คนอื่นแล้วกันผลคำทำนายนี้นะจ๊ะยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชล เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่2นะคะตั้งสมาธินึกถึงเขาได้เลยนะคะ ว่าอยากจะรู้ว่าเราอะ รักของเราเนี่ยมันจะสามารถพัฒนามากกว่าที่เป็นอยู่ได้ไหมมากกว่าเพื่อนคนคุยคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยหรือสถานะไม่ชัดเจนกับสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันได้หรือเปล่าเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ มาดูคำถามแรกนึกถึงเขาไว้เลยนะคะว่าเขาคนนั้นรู้ไหมว่าเราอะคิดยังไงชอบเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์รู้ไหมว่าเราต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย มาดูความคิดเขาก่อนว่าเขารู้หรือเปล่ากับพฤติกรรมของเรานะจ๊ะ ขอ5ใบ10ถ้วย ทำไมเหมือนรู้อ่ะเอามาดูก่อนสิ เด็กดาบ4ถ้วย4เหรียญ3ดาบ1ถ้วยรู้สิคะ อ่ะก็อย่างที่บอกเขาก็รู้อ่ะการแสดงออกของเราอ่ะเราค่อนข้างที่จะแสดงออกถึงความใส่ใจนะ ความห่วงใยความรู้สึกดีๆมีให้เขาเต็มเปี่ยมเลยนะคะจริงๆเขาอยากรับนะเขาอยากที่จะเป็นคนโลภเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนที่สามารถอยากจะโอบกอดคุณอยากจะโอบกอดความรักนี้ไว้ด้วยซ้ำแต่ทำไม่ได้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทำไม่ได้ในที่นี้บางคนอาจจะติดขัดกันในด้านระยะทางเนาะด้านสังคมด้านวัฒนธรรม ด้านครอบครัวด้านเพื่อนฝูงด้านที่การงานบางอย่างได้นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบบางครั้งเขาก็ต้องทำตัวใจร้ายกับคุณอะทั้งที่จริงอะในใจอะ อยากที่จะรับคุณนะอยากที่จะแบบว่า ยอมรับความรู้สึกดีๆของคุณอยากที่จะโอบกอดคุณอยากที่จะเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นคนเจ้าชู้อารมณ์ประมาณนั้นอะแต่ทำไม่ได้อะ ทั้งที่จริงเขารู้ว่าคุณก็มีความรู้สึกดีๆให้เขาแล้วเป็นความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้หวังอะไรมากมายด้วยซ้ำแค่อยากได้ความรักความเมตตาอารมณ์ประมาณเนี้ย รู้แต่บางทีก็แกล้งทำไม่รู้อะไร อย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนเศร้าเนาะไม่ใช่ว่าไม่เศร้านะเนี่ย ดูเหมือนเศร้าแล้วก็ในที่นี้สำหรับบางคนถ้าแอบรักเพื่อนเรารู้สึกว่า เขาก็รู้แหละแต่เขาก็ไม่ได้อยากเสียมิตรภาพดีๆที่มีระหว่างกันและกันไปอ่ะ กลัวว่าไปต่อแล้วมันอาจจะไม่สวยก็ได้เพราะว่าเขารู้ว่านิสัยมันไม่เข้ากันหรือมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ เกรงใจคุณด้วยนะส่วนหนึ่งที่คุณหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้เขาทั้งที่จริงเขาก็อยากที่จะ ทำสิ่งดีๆให้คุณเหมือนกันแหละแต่เหมือนยั้งใจตัวเองไว้หน่อยอะแล้วก็บางคู่บางคนอาจจะออกแนวปากหมาหรือทำกิริยาที่มันดูใจร้ายกับเราได้นะคะ อ่ะและสำหรับเขามาดูความคิดเขาดีกว่าว่าเราสามารถเป็น ได้มากกว่าเพื่อนไหมได้มากกว่าคนคุยไหมได้มากกว่าสถานะไม่ชัดเจนไหมได้มากกว่าสถานะที่มันเป็นอยู่หรือเปล่าในความคิดของเขาอะ กับคนกองนี้นะคะเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงนะ ไพ่ขึ้นมาคิงดาบขึ้นมาทำไมเนี่ยปฏิเสธเลยนะว่าไม่ได้แค่ใบเดียวก็บอกว่าไม่ได้แล้วเรามาเปิดต่ออย่าให้ไพ่ที่ร่วงมาทำร้ายจิตใจเราแล้วกันขอโทษค่ะกล้องสั่น อ่ะขอ5ใบค่ะ บางทีอาจจะเป็นความคิดด้านลบของเราก็ได้ที่เราคิดว่าโอ๊ยคงเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้แล้วเด้งมา1ใบนะจ๊ะ คิงถ้วย ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ก็มีความสนอกสนใจอะไรอยู่ เด็กเหรียญ The Sun 5ดาบ4ไม้แล้วก็ ควีนถ้วย อ่ะถ้าเกิดเธอไม่ได้ไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอ่ะถ้ามีเจ้าของอยู่แล้วจริงๆก็ไม่ต้องขยายเพิ่มแล้วนะว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกปะไม่ต้องพูดอะไรเยอะมันไม่สามารถฝ่าฟันไปได้เพราะที่ตรงนั้นมันไม่ว่างแล้วอ่ะเข้าใจว่ามันไม่ว่างแล้วอ่ะมันไม่สามารถให้คุณเข้ามาได้แล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีอ่ะในกรณีที่เขามีนะเหมือนเขาก็บอกว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าฉันมีใครอีกคนอยู่แล้วที่มันไม่สามารถที่จะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆได้แต่ถามว่ามันมีความรู้สึกดีๆให้คุณไหมเราก็รู้สึกว่ามันก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เยอะแล้วเรารู้สึกว่าเขาแสดงออกอ่ะเขาเปิดเผยว่าเขามีใครอีกคนหนึ่งอยู่แล้วอ่ะหรือไม่ในบางกรณีที่เขาก็โสดนะอาจจะด้วยหน้าที่การงานสถานะทางสังคมบางอย่างที่มันทำให้เขาอ่ะไม่สามารถพัฒนากับคุณได้แล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะแสดงออกชัดเจนว่าระหว่างเขาและคุณน่ะมันไม่สามารถเป็นไปได้มากกว่าที่เป็นอยู่ อารมณ์ไพ่ก็จะประมาณนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะบอกชัดเจนเป็นในๆอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่ได้อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ หักหาน้ำใจเราขนาดนั้นก็ยังอยากที่จะมีมิตรภาพดีๆกับเราอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ อะไรที่มันเกินเส้น อะไรที่มันเกินขอบเขตอะ เรารู้สึกว่าเขาคนนี้จะแสดงออกชัดเจนว่ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเขาอาจจะมีใครในใจอยู่ก็ได้นะคะ ที่จริงคุณก็เป็นผู้หญิงที่ดีนะแต่มัน ไม่ได้อะ ดูหงอยๆไปนะคะคุณกองนี้ แล้วเรายังมีโอกาสพัฒนากับเขาได้ไหมมากกว่าที่เป็นอยู่ได้ไหมในปีนี้อะในช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้นะแต่ในปีนี้ก็มีตั้งหลายเดือนถูกป่ะมีความพยายามอีกหลายเดือน เราจะสามารถพัฒนากับเขาได้มากกว่าที่เป็นอยู่ไหมในปีนี้ ขอ5ใบไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม8ดาบ เหมือนโดน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนความสัมพันธ์นี้โดนกักขังไปด้วยศีลธรรมจารีตประเพณีสายตาคนภายนอกการแสดงออกอะไรบางอย่างบางคนอาจจะเป็นเพศเดียวกันแล้วก็มันเหมือนแสดงออกมากไม่ได้แม้ว่าสังคมจะเปิดกว้างก็จริงแต่มันไม่ใช่ว่าจะเปิดกว้างกันทุกคนไม่ว่าจะเปิดกว้างกันทุกสังคมถูกปะมันมีอะไรบางอย่างกักขังความรู้สึกหรือว่ากักขังการปลดปล่อยของความรักอ่ะ คิงเหรียญมา Hermit มา6ถ้วยมาก็ยังมีบรรยากาศฟินๆ6เหรียญก็ยังมีบรรยากาศฟินๆเรามองว่ามันไม่ได้เชิงแบบว่าออกแนวพัฒนาแบบพูดได้ชัดเจนนะแต่มีการเงียบไปบางช่วงได้แต่ว่าก็จะมีการสนิทสนมมีการพูดคุยมีการช่วยเหลือออกแนวเหมือนพี่น้องคนสนิทพี่น้องอีกแล้ว <laughs> พี่น้องคนสนิทคนใกล้ชิดคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นสถานะแบบว่าได้พัฒนาไปมากแต่มี moment ที่ฟินๆมี moment ที่ได้ใช้เวลาร่วมกันได้มีการปรึกษากันมี moment ที่เกื้อหนุนกันและกันมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันแล้วก็เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ขาดการติดต่อนะคะแม้ว่าบางช่วงอาจจะมีการนิ่งการเงียบการหายแต่ว่ามันก็ยังมีการติดต่อยังมีการรู้ข่าวคราวกันอยู่บ้างความสัมพันธ์น่ะมันเหมือนไม่ได้ตัดขาดแต่ก็มีการพัฒนาในเชิงของการแบบว่าได้พูดคุยกันมากขึ้นได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างกันมากขึ้นหรือชวนกันไปทำบุญไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้ใช้เวลาร่วมกันมีบรรยากาศที่ฟินๆแต่อาจจะยังไม่ได้แบบลงล็อกว่าได้พัฒนาจริงจังแต่อย่างน้อย เราก็เป็นคนสำคัญของกันและกันอารมณ์ไพ่ออกมาประมาณนี้นะคะเป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องไปซีเรียสดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามก็อยากให้ทุกคนเจอความรักที่ดีสุขสมหวังในเร็ววันนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะจ๊ะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเชา เอาละค่ะมาถึงสำรับสุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้รักของเราเป็นมากกว่าแค่เพื่อนกันเป็นมากกว่าแค่คนคุย เป็นมากกว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้จะเป็นได้ไหม เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะ นึกถึงเขาคนนั้นไว้นะคะสำหรับคนกองที่3มาดูว่าเขาคนนั้นของคนกองที่3รู้ไหมว่าคนกองที่3คิดยังไงกับเขาหรือต้องการสถานะความสัมพันธ์ในลักษณะไหนเขารู้ไหม ขอ5ใบค่ะ เหมือนเขาจะไม่มีความมันไม่แน่ใจอะว่าใช่ไม่ใช่นึกออกว่าก้ำกึ่งอยู่อะจะบอกว่าไม่รู้ก็ยากอยู่นะ The Death 9ดาบพูดตอนแรกอะเหมือนบอกว่าเอ้ยไม่รู้หรอกฉันไม่รู้หรอกว่าเธอคิดยังไงแต่พฤติกรรมของเธอมันทำให้ฉันคิดเยอะทำให้ฉันคิดมากว่ามันจะใช่หรือมันจะไม่ใช่เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างคนกองนี้ค่อนข้างที่จะแสดงออกชัดเจนนะคะในเรื่องของสายตาในเรื่องของรอยยิ้มหรือว่าการดูแลเอาใจใส่การ take care การ friendly อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามันดูมากกว่าปกติแล้วก็มันมีความตั้งใจทำอะไรบางอย่างให้เขาถ้าเกิดบางทีอ่ะเขาขอให้ช่วยเรื่องงานคนกองนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูกระตือรือร้นหรือรับผิดชอบงานดีมันดูแบบ มันดูมีอะไรพิเศษอะแรกๆเขาก็คิดว่าคงไม่ใช่หรอกคนกองนี้คงไม่ได้ชอบเขาหรอกแต่จริงๆก็แอบมีเอ๊ะอยู่ในใจแต่เขาก็รู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีการคิดเยอะคิดมากเรื่องของเราอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็บางคนให้ระวังมาถามถึงคนที่เลิกลากันไปแล้วขาดการติดต่อกันไปแล้วด้วยนะหรือไม่ก็คนที่คุณถามถึงทำอาชีพแบบว่าเป็นหมอเนาะ เป็นคนที่เสี่ยงภัยอะไรประมาณนี้ได้เกี่ยวกับพวกแบบว่าความเป็นความตายของกงของเก่าอะไรอย่างเงี้ยได้ ดังนั้นถ้าถามว่าเขาจะรู้ไหมเรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยรู้ชัดเต็มที่อะว่าเฮ้ยเราอะจริงๆเราต้องการอะไรชอบขนาดไหนอยากพัฒนาขนาดไหนอารมณ์ประมาณนี้แต่ก็เหมือนเอะใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราก็ต้องแบบว่ามันมีอะไรพิเศษอารมณ์ประมาณนี้แต่เขาก็รู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกความสัมพันธ์เนี้ย สามดาบก็มาเดอะเดย์ก็มานะจ๊ะ อย่างที่บอกบางคนก็ถามถึงคนเก่าๆเนาะที่ มันเลิกลากันไปแล้วแต่ก็มีความรู้สึกดีๆเหมือนเขาก็จะรู้ว่าคุณก็ยังรู้สึกดีๆกับเขายังคิดถึงเขาอยู่นะ เอามาดูซิแล้วสำหรับเขาเรากับเขาจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้มากกว่าที่เป็นอยู่ไหม ได้มากกว่าที่คนคุยหรือเปล่ามากกว่าเพื่อนไม่มากกว่าคนรู้จักมากกว่าสถานะไม่ชัดเจนนะตอนนี้ไหม มาดูความคิดของเขากันขอ5ใบค่ะ หนึ่งดาบ จริงๆก็เหมือนจะได้อยู่นะ สามไม้สี่ถ้วยหกถ้วยหกถ้วยนี่มาแทบทุกกองเลยนะคะ ในไม้แล้วก็ไพ่พระจริงๆอ่ะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เหมือนจะได้นะคะคนกองนี้แต่ เขารู้สึกว่าพอมาคิดแล้วมันเหมือนแบบว่าเป็นพี่น้องกันนั่นแหละดีแล้วนะตอนนี้นะเป็นความรู้สึกเขาอ่ะ เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนใกล้ชิดเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนพิเศษอารมณ์ประมาณนี้ดีแล้วแล้วก็เขารู้สึกว่า เป็นอย่างเงี้ยมันน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วในการวางตัวระหว่างคุณกับเขาเพราะเขามองไปในอนาคตแล้วมันรู้สึกว่า น่าจะไม่ใช่น่าจะไม่โอเคน่าจะไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่จริงในใจมันก็มีบางช่วงที่เขาคิดว่ามันก็อาจจะพัฒนาได้นะ ในความรู้สึกนะแต่ลึกๆแล้วก็คือแบบว่า พอคิดไปคิดมาแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกการที่เป็นอยู่ในลักษณะเนี้ยน่าจะดีที่สุดน่าจะโอเคที่สุดแล้ว ด้วยความที่มันขึ้นสี่ถ้วยอ่ะมันเหมือนบางอย่างมันยังไม่ใช่มันยังไม่ตอบโจทย์อ่ะ ขอขยายหน่อยแล้วกันแถมให้คนกองที่สาม เนี่ยเรารู้สึกว่า แต่ถ้าจะให้เขา take action เขาไม่ take action อะไรนะคะแล้วก็ไม่คิดจะทำอะไรแล้วด้วยนะแล้วก็อาจจะมีการขัดแข้งขัดขาในการอ่อยในการหยอดของเราด้วยซ้ำนะจ๊ะบอกไว้เลยนะคะ ถ้าอยากให้เขาเป็นฝ่าย take action บอกเลยว่านิ่งสนิทนะคะแล้วก็ออกแนวกวนตีนเราได้ด้วยซ้ำนะ มาดูว่าแล้วเราอ่ะจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา ได้มากกว่าที่เป็นอยู่ไหมมากกว่าเพื่อนมากกว่าคนคุยมากกว่าคนรู้จักมากกว่าสถานะไม่ชัดเจนได้ไหมในปีนี้ละกันอ่ะมามีเวลาให้ตั้งตัวอีกตั้งหลายเดือนดูซิคนกองนี้จะได้ไหมจะสมหวังไหม มันเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ยังไงมาดูดวงส่วนตัวได้นะจ๊ะ จริงๆก็อยากเปิดไพ่ให้มัน happy หรืออ่านให้มัน happy นะแต่ความจริงก็คือความจริงอะเนาะ อ่านตามหน้าไพ่นี่แหละถูกแล้ว จริงๆคนกองนี้ก็เหมือนจะปฏิเสธอยู่เหมือนกันนะในการเข้าหาหรือในการทำอะไรบางอย่างนะเหมือนคุณก็ ชอบคิดพลังงานด้านลบอะ ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้อะแต่ในใจอะทำไหมเรารู้สึกว่าคุณก็ยังพยายามอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะอย่างน้อยก็มองว่าได้ใกล้ชิดได้สนิทสนมได้เป็นความรู้สึกดีๆของกันและกันหรือได้หยิบยื่นสิ่งดีๆเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามที่เราอาจจะแบบว่าลำบากอารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็ <laughs> อย่างที่บอกด้วยความที่มันขึ้นสี่ไม้มันไม่ใช่คอมมิตเมนต์ไง ในที่นี้เรารู้สึกว่ามันมีการแบบอบอุ่นเหมือนครอบครัวการสลองสองปีไม่ใช่อันนี้ล้อเล่น แล้วก็มีการได้พูดคุยมีการได้ติดต่อมีการได้เรียนรู้กัน คือกองนี้มันไม่ได้ออกแนวแบบว่าห่างเหินกันนะคะ ยังมีการได้พูดคุยบางคนอาจจะต้องเจอกันทุกวันด้วยซ้ำพูดคุยกันทุกวันด้วยซ้ำหยอกเอินกันทุกวันด้วยซ้ำแต่ความสัมพันธ์นะบอกเลยว่ามันก็ไม่สามารถที่จะคอมมิตเมนต์ได้ในปีนี้นะนี่อาจจะเป็นผลพวงจากที่เราทำเหตุการณ์ปัจจุบันก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าอนาคตมันเปลี่ยนได้จากการกระทำของเรานะปัจจุบันนะจ๊ะแล้วก็เป็นดวงโดยรวมเนาะ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่ก็โยนไว้ให้คนอื่นแล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ เจอความรักที่ดีความรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะถ้าเกิดจะเอาข้อสรุปก็คือในปีนี้ก็คืออาจจะมีโมเมนต์ดีๆที่ได้ใกล้ชิดกันแต่ก็เป็นไปได้มากกว่าที่เป็นอยู่ไม่ได้แต่ก็ยังมีการติดต่อยังมีการพูดคุยนะ อาจจะได้รู้จักตัวตนกันและกันมากขึ้นอาจจะได้ใช้เวลากันและกันมากขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ไปพัฒนาถึงขั้นที่เราอยากให้เป็นน่ะ ยังไงก็ขอให้คุณเจอรักดีๆไวๆนะคะมาดามไปก่อนนะจ๊ะรักนะเช้า